สวัสดีค่ะ น้ำนิสสันอเมริกาจากสาขาวงสว่างนะคะ วันนี้ก็ จะมาส่งมอบรถให้น้องเต้ยจากจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็ วันนี้นะคะน้องเต้ยเขาเลือกซื้อตัว Almera VL นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยราคา 655,000 บาท ตัวนี้จะมีบวกค่าสีที่ประมาณ 5,000 บาทนะคะเบื้องต้นน้องเขาบอกว่าเขาชอบแต่งเต็มนะคะแต่งเต็มก็คือด้านหน้าของเราเลยนี่ก็จะเป็นสเกิร์ตของ DRIVE 68เดี๋ยวลองดูตรงนี้นะคะ DRIVE 68 ของเราเนี่ย ข้อดีคือเขาไม่ได้เจาะเนาะเขาไม่ได้เจาะเขาอุปกรณ์มาปุ๊บประกบปั๊บปั๊บปั๊บอัดกาวอัดซิลิโคนนี่คืออยู่เลยนะคะตัวนี้ เส้นสายลายสวยสปอร์ตนะคะก็จะมีสีแดงตัดเข้ามาด้วยนะคะรูปทรงตัวนี้ก็จะเป็นเก๋ๆเลยทรงสปอร์ตเลยนะคะตัวนี้นะคะถัดมาด้านข้างของเรา นะคะลืมบอกไปว่าด้านหน้าของเราเนี่ยเขามีระบบความปลอดภัยคือบอกได้เลยว่าตัวท็อปตัวนี้ระบบ Intelligent ของเขาเนี่ย มาครบในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะสัญญาณเตือนก่อนการชนเบรกฉุกเฉินกล้องรอบคันนะตัวนี้แล้วก็สารพัดไฟไม่ว่าเป็นไฟหน้าไฟท้าย ตัว daytime ต่างๆนี่ก็คือจะเป็น LED ทั้งหมดนะคะ ยางน้องเขาบอกว่าเขาชอบแนวซิ่งๆนิดนึงแต่ไม่ต้องการเปลี่ยนคือไม่ต้องการเปลี่ยนแม็กหมึกเลยมันก็คือเป็นยางเดิมตัวนี้ก็จะเป็นแม็กปัดเงานะคะเป็น two-tone สวยงามมากเสร็จปุ๊บด้านนี้นะคะด้านนี้ด้านข้างของเราเนี่ย ก็จะเป็นตัวสเกิร์ตที่ติดมาด้านข้างตัวนี้ก็คือมีความแน่นหนา แล้วก็มีความสปอร์ตด้วยเห็นไหม มีสีแดงนะสติ๊กเกอร์สีดำแดงตัดมานะคะน้ำมันเติม 91 95 E20 ได้นะจ๊ะถัดมาด้านหลังโหนี่ชอบตรงนี้มากเลย ไม่รู้เป็นไรชอบเหลี่ยมมุมเนี่ย <laughs> มันดูมีความสปอร์ตนะคะมีความสปอร์ตนะฮะด้านหลังเป็นท่อคู่ค่อยสไลด์มาเนาะตัวนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยนะ DRIVE 68 Plus ตัวนี้นะลูกค้าชอบมากๆเลยตัวนี้ ไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรประกบปุ๊บได้เลยมาพร้อมด้วยแบบแนบของเราก็มีทั้งแบบแนบแล้วก็แบบยกแต่ส่วนใหญ่เราคิดว่าเท่าที่ดูเนาะลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบเป็นแบบแนบมากกว่านะคะไฟของเราก็เป็น LED แต่จริงๆอยากให้ดูด้านท้ายนิดนึง กว้าง กว้างแบบโอ้โห เข้าไปนอนได้อะ <laughs> เก็บสัมภาระได้ถึงประมาณ5ใบอะใหญ่ๆด้วยกันนะคะก็ มีชุดซ่อมมาให้ชุดอะไรมาให้ตัวนี้นะคะกว้างมากๆสามารถเก็บสัมภาระหรือขนของได้ดีนะคะ ถัดมาด้านข้างน้องเขาติดกันศาสตร์อาจจัดการแถมให้นะคะตัวนี้ก็จะเป็น ตัว push start นะคะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะพับเก็บอัตโนมัติในเรื่องของกระจกมองข้าง เดี๋ยวน้ำพามาดูภายในต่อค่ะ ก็เดี๋ยวน้ำก็จะพามาดู ด้านในภายในนะคะว่า เบาะของเราเนี้ยเป็นเบาะหนังสเปคโรงงานที่มาจากโรงงานเลยนะเขามีตัวโคเอโมดูเล่เขาเรียกระบบระบายความร้อนนะฮะด้านนี้ด้านนี้หมายถึงว่าเวลาไปจอดกลางแดดสถานที่ร้อนๆปกติถ้าเป็น PC ธรรมดาเนี่ยขึ้นมาร้อนก้นละใช่ไหมฮะตัวนี้เขาจะมีการระบายความร้อน ซึ่งมันไม่อมความร้อนอะไรมากมายนักนะคะอันนี้ก็เป็นข้อดีที่ติดรถมาลูกค้าหลายท่านถามว่าเปลี่ยนได้ไหมมันเปลี่ยนได้นะ แต่จริงๆก็คือไม่อยากแนะนำเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาติดจากโรงงานมาให้เราแล้วเนาะนะคะคอนโซลตัวนี้นะคะน้องเขาก็เอาเป็นสีเบจก็คือเป็นสีที่ติดรถมา ซึ่งเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ตรงนี้เราก็จัดการให้ได้นะคะส่วนในเรื่องของภายในเนี่ย กว้างบอกได้เลยว่ามีแก้วทุกตำแหน่ง ผู้โดยสารด้านลงด้านหลังก็คือกันน้ำหงน้ำหกอะไรพวกนี้นะคะ กล้องมีกล้องรอบคันจอรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ได้เนาะก็มีพวกเซนไอตัวนี้มีระบบ MOD ตรวจจับการเคลื่อนไหว มีกล้องรอบคันนะคะเชื่อมต่ออะไรต่างๆ ได้ทั้งหมดบลูทูธ พวงมาลัยเป็น multifunction นะควบคุมด้วยเครื่องเสียงนะคะรับ สายโทรเข้าโทรออกได้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติก็มีให้นะคะมีไฟตัดหมอกมาให้ นะคะด้านหลังยิ่งกว้างเข้าไปใหญ่นะคะลองดูด้านหลัง ตัวด้านหลังก็เบาะหนังสเปคโรงงานเหมือนกัน มีตัวระบายความร้อนเหมือนกันเดี๋ยวน้ำลองไปนั่งให้ดู ก็ เอาง่ายๆเลยว่า สูงร้อยสัก180 190เนี่ย บอกได้เลยว่าศีรษะไม่ติดนะ กว้าง คนสูงสูงนี่นั่งสบายสบายเอนสบายสบายขับทางไกลได้ดีก็สำหรับโปรโมชั่นในเดือนมกรานี้นะคะ ก็ จะมีในเรื่องของใช้เงินออกรถน้อยได้นะคะ ก็ประมาณ 20,000 ต้นๆผ่อนสบายสบายนะคะ ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 ต้นๆ เท่านั้นก็ทักรายละเอียดมาคุยกันได้สำหรับสิทธิพิเศษ ลูกค้าข้าราชการนะคะ มีในเรื่องของส่วนลดพิเศษสิทธิพิเศษขึ้นมาด้วยนะคะ ถ้ามีสำเนาเล่มรถเก่านิสสันเราก็มีของพิเศษเพิ่มให้ พิเศษยังไงโทรมาที่น้ำได้ 0879991449 หรือ ID Line NAAM 10 5 หรือเข้าไปที่นิสสันเงาน้ำได้นะคะ แล้วพบกับน้ำได้ที่นิสสันเมกาสาขาวงสว่างค่ะ สวัสดีค่ะ